และเคสวันนี้นะคะ เป็นเคสดูดไขมันเหนียงกรอบหน้าแก้มค่ะ คนไข้เคยฉีด fat มาแล้ว ร้อยไหม ไฮฟู่ทำทุกวิถีทางแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ตอบโจทย์เลย ใครที่มีปัญหาแบบนี้นะคะ อย่าลืมติดตาม อี พี นี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแอบส่องห้องผ่า อี พี ที่ หก กับ TheYoung Clinic ค่ะ หลายๆคนนะคะจะต้องเจอปัญหาแบบนี้แน่นอน ลองทุกวิธีมาแล้ว แต่ก็ไม่ทำให้หน้าเรียวลงเลย เคสนี้ก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็ไม่ใช่รายแรกด้วยที่เป็นปัญหาแบบนี้ เพราะฉะนั้นใครที่อยากหน้าเรียว อยากเอาไขมันเหนียงกรอบหน้าแก้มออกแบบถาวร การดูดไขมันคือทางเลือกที่ดีที่สุดค่ะ และตอนนี้นะคะ คุณหมอโบก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปแอบส่องห้องผ่ากันเลยค่ะ ตามมาเลย ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปถามคุณหมอกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอโบ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทำไมวิธีการดูดไขมันถึงเป็นวิธีที่ดีที่สุดคะคุณหมอ
ในคนไข้คนนี้อะนะคะ ที่เขามาดูดเนี่ยเขาดูดเหนียง ดูดแก้มนะคะทำไมถึงดีที่สุดสำหรับคนนี้ เพราะว่าวิธีอื่นมันไม่ได้ผลน่ะ เออไฮฟูก็ทำแล้ว ร้อยไหมก็ทำแล้ว ปัญหาคืออายุเขายังน้อยค่ะ ผิวเขาอ่ะไม่ได้หย่อนเท่าไหร่หรอก ปัญหาเขาคือเขามีไขมันใต้ผิวหนังเยอะ ร้อยไหมไม่ตอบโจทย์ค่ะ เอาไขมันออกไม่ได้ ไฮฟูเอาออกได้ แต่เอาออกได้ก็ไม่หมดอยู่ดี เคสนี้มีความยากค่ะ คนไข้ทำมาหลายอย่างนะคะ ทำไฮฟูทำร้อยไหมมาค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชั้นใต้ผิวหนังเขาอะพังผืดเยอะ เวลาทำอะเหนียวนะคะ ทีนี้เครื่องมือของเราอะเราก็ต้องคลินิกเราก็ต้องมีอุปกรณ์หลายอย่างค่ะ ในการสลายเจ้าพวกพังผืดพวกนี้ ถ้าในบางที่เนี่ยเราใช้แค่เน็กไท FaceTite อย่างเดียวเนี่ยเครื่องมืออาจจะเอาไม่อยู่ ไม่สามารถสลายพวกไขมันพวกนี้ได้ค่ะ เราต้องใช้หัวพิเศษในการสลายพังผืดให้เรียบร้อยก่อนค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยใช้ อาร์ เอฟ ของเจ้า FaceTite เน็กไทเนี่ยค่ะ ยกกระชับขึ้นมาค่ะ ซึ่งที่ TheYoung Clinic เนี่ยมีครบทุกอย่างค่ะ
เห็นไหมล่ะคะ วิธีการที่เอาไขมันเหนียงกรอบหน้าแก้มออกได้ดีที่สุด คือการดูดไขมันนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทั้ง สาม บริเวณเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเหนียงกรอบหน้า แล้วก็แก้มนั่นเองค่ะ สำหรับใครที่มีปัญหาไขมันส่วนเกินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณไหนก็ตามแต่สามารถเข้ามาปรึกษาที่ TheYoung Clinic ได้เลยนะคะ และสำหรับ อี พี หน้าของแอบส่องห้องผ่าจะเป็นอะไรนั้น ฝากติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ